ขอบคุณนะครับทีมงานทุกท่านนะครับที่ช่วยกันสร้างสรรค์ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับในรายการนี้ข่าวความดีนะครับเปิดช่องนี้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับถ้าแอบแซวก็คือว่าเป็นช่องที่เมื่อคุณเปิดให้ลูกหลานชมคุณไม่จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณเลยเพราะเราจะใช้กระบวนการในการคัดกรองข่าวสารและตั้งใจครับที่จะนำเสนอข่าวที่ดีสามารถเสพได้ทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณกำลังอยู่กับเราครับข่าวความดีนะครับเอาละครับคุณโอปอครับผมมี
ค่ะ
โปรเจกต์หนึ่งที่อยากเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคุณโอปอคุณโจครับ
ครับผม
นะฮะนี่คือข่าว
ข่าวความดีนั่นเอง
ข่าวความดีครับนี่เป็นโครงการกินเที่ยวเรียนรู้สุขใจที่บางกระเจ้านะครับก็เป็นคอลัมน์สรรหาสารพันนะฮะ
เรียนรู้
จาก Daily News นะฮะ
ค่ะ
คือหนังสือพิมพ์ที่ท่านอ่านเนี่ยนะครับก่อนที่ท่านจะทิ้งหรือว่าชั่งกิโลขายหรือว่านำไปในการที่จะไปแปรสภาพไปอะไรก็ตาม
ค่ะ
เรามีโปรเจกต์ฮะชื่อว่าโปรเจกต์ตัดข่าวเล่าความดีเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านครับสำรวจหนังสือพิมพ์อีกครั้งก่อนทิ้ง
ค่ะ
ถ้าเจอสกู๊ปดีเจอข่าวดีๆรบกวนตัดแล้วก็พับนะฮะใส่ซองส่งมาที่สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยมีมากมายหลากหลายทั้งหนังสือพิมพ์ส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้องถิ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข่าวดีๆเนี่ยนะครับถ้าผ่านสถานีนี้ผ่านการเล่าผ่านการประชาสัมพันธ์เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับสังคมอย่างมากทีเดียว
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เก่งและถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่เช่นกันนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แล้วเจอข่าวความดีค่ะ ไม่ว่าจะจากหนังสือพิมพ์อะไรก็ตามค่ะ รบกวนคุณผู้ชมค่ะ ตัดข่าวความดีนั้นมาเลยค่ะ แล้วก็พับให้เรียบร้อยใส่ซองค่ะ แล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ดังนี้ของบริษัทเลยนะคะ กับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ค่ะ ที่อยู่บริษัท Star Sunshine จำกัดค่ะ เลขที่ สี่สิบเก้าทับหนึ่งสี่เก้า หมู่ แปด ถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมเขียนที่มุมซองด้วยนะคะ วงเล็บข่าวความดี Hero Channel ค่ะ
ครับผมก็ส่งกันเข้ามานะครับสำหรับข่าวความดี มีข่าวอะไรในหนังสือพิมพ์ก็ส่งกันเข้ามา
ค่ะ
สามารถทำดีได้ด้วยการส่งข่าวนะครับ
ครับ
และหรืออีกอย่างหนึ่งเราสามารถทำดีโดยการแนะนำคนดีๆมาออกรายการกับเรา
ถูก
ครับ
ครับผมอย่างเช่นในวันนี้นะครับ
ต้องค่ะ
เรามีผู้มาพูดคุยกับเรา เป็นผู้ฝึกสอน
อ่า ครับ
ผู้บกพร่องทางการได้ยิน มีความพิเศษนะครับคือเขาจะไม่ได้ยินเสียงปกติ
ครับ
แต่จะได้ยินเสียงจากหัวใจ
ครับ
นะครับ ซึ่งโค้ชในวันนี้ก็มานั่งอยู่กับเราในวันนี้ครับ
ครับ
ครับคุณนุหนึ่งครับคุณอัศดายุทธคุณวิเศษพงศ์ครับ
อ่ะ คุยกันต่อนะครับเมื่อช่วงที่แล้วเราก็คุยเล่าที่มาที่ไปกันมากมาย
ค่ะ
มาเบรกนี้น้องโอปออยากรู้อะไร
แหมพูดถึงขนาดนี้แล้วต้องอยากรู้แล้วค่ะว่า ในการสอนเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยค่ะมี
ครับ
ครับ
ท่วงท่าอะไรบ้างในการสอนน้องๆเหล่านี้
อืมโอเคละ
ได้ครับก็
ขอแบบทุกท่าเลยค่ะ
ครับ
ได้ครับ
<chuckles>
ท่าก็จะเป็นท่าเหมือนทุกอย่างที่คนปกติ
คนปกติ
อื
ใช้นะครับเพราะว่าเราก็เป็น
มค่ะ
pattern เดียวกันก็คือหลักสูตรเดียวกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการสอนเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราจะสอนเหมือนเขาเป็นคนปกติ
ใช่ครับ
เขาไม่ใช่คนด้อยโอกาส แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะไปไขว่คว้าโอกาสต่างๆได้ด้วย
อืม
ความมุ่งมั่นและตั้งใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมชอบคำพูดของคุณหนุนหนึ่งนะครับคุณหนุนหนึ่งบอกว่า ถึงแม้ว่าเราเป็นคนพิการ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวเองให้พิการ
ถูกครับถูก
ไปดูเลยครับ
เป็นคำพูดที่กินใจมาก
ว่าท่าต่างๆของทีมเชียร์ลีดดิ้งนะฮะ
ค่ะ
น้องๆไม่ได้ยินนะฮะ ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเพลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ให้หนูหนึ่งอธิบายจากที่เขาไป
ค่ะ
อ่ะ
โชว์ที่ญี่ปุ่น
ไปชมกันเลยครับ
อ่า
นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับก็เริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะทำการแสดงเนี่ยทุกคนก็จะต้องจัด position อยู่บน
ครับ
ค่ะ
ฟลอร์นะครับ เพราะเขาก็จะรู้ว่าผู้ pom-pom เขาอยู่ตรงไหน แล้วก็เป็น conductor ด้านหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการโยนตัวที่เราเรียกว่า
ค่ะ
basket toss โดยการทำท่าที่เขาทำอยู่คือท่า
ค่ะ
pike นะครับ ก็คือการกระโดดแล้วก็แตะปลายปลายขาคู่นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็เข้าสู่ท่าที่เป็นการลักษณะต่อตัว สอง ชั้นครึ่งนะครับก็คือจะมี
ค่ะ
base ด้านล่างนะครับ แล้วก็ second base ชั้น สอง แล้วก็ยอดบนสุดตัว top เป็นชั้น สาม ท่านี้เรียกว่าท่า high chair
ครับ
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พอทำทำท่าเปิดแล้วเนี่ยครับก็จะไปเข้าสู่กระบวนการตีลังกา หรือเรียกว่า tumbling นั่นเองนะครับ ก็แต่ละคนก็จะมีทักษะการตีลังกายากง่ายแตกต่างกันไป บางคนก็จะทำได้แค่ round off บางคนก็ round off flic flac นะครับอย่างน้องคนนี้นะครับที่กำลังทำอยู่เขาสามารถทำได้ถึง
ค่ะ
สาม ลังกา ก็เป็น round off flic flac แล้วก็ลังกาหลังนะครับ ก็จะเป็นท่าลักษณะเดียวกัน ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ co-ed partner stunt ครับ
ต่อตัวกลุ่ม
ก็ใช่ต่อตัวกลุ่มนะครับ
ต่อตัวกลุ่ม
หรือบางทีก็เรียกว่า group stunt นั่นเอง เขาก็นี่ก็จะเป็นท่าที่เขาทำเช่นเดียวกัน ก็เหมือนคนปกติมีการยืน liberty ก็คือยืนขาเดียวนะครับ หลังจากนั้นที่ลงมาเสร็จปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการทำท่าพีระมิด
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นต่อตัวเป็นต่อตัวแผงนะครับ เป็นการทำท่าต่อตัวพีระมิดเนี่ยก็เป็นการทำต่อตัวมากกว่า หนึ่ง กลุ่มนะครับ ก็จะมีการทำลังกาด้านหน้าด้วยนะครับ ก่อนที่จะบิดครึ่งรอบเพื่อเข้าสู่ท่าแผง
ค่ะ อืม
นะครับ
เมื่อกี้ที่คุณหนูหนึ่งบอกว่าสอนทุกท่าเหมือนคนปกติทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ผมว่า
และต้องบอกว่าทุกท่านี่ยากหมดเลยนะคะพี่เก่ง
ผมจะบอกว่าหลายท่าที่คนปกติทำไม่ได้
คนแรกเลยค่ะ ทำไม่ได้แน่นอน
บาง ใช่ครับ
คนปกติที่เป็นทีมเชียร์ลีดดิ้ง
<chuckles>
บางคนบางทีก็ยังทำไม่ได้ขนาด
ก็ บาง
ใช
นี้นะฮะ
ทีมก็ทำไม่ได้
่
อ่าแล้วที่หนูหนึ่งวาง part เนี่ยเป็น part เดียวกับการแข่งขันเลย
ครับ
ท่าที่หนูหนึ่งพูดแต่ละท่าคือท่าที่กรรมการให้คะแนนปกติ
ค่ะ
แล้วแล้วดูภาพครับอันนี้เขาพยายามสื่อสารออกมาถึงคนดูด้วยเ
ครับ
ใช่
พราะมันมีช่วงเรียกว่า cheer and chant ที่กรรมการต้องให้ให้คะแนนด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเขาก็ใช้
ก็อย่างที่เราไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับเอ่อผู้คนในฮอลเนี่ยรู้แล้วว่าน้องๆเขาพูดไม่ได้แล้วก็มีการแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ โอ้โ
ด้วยซึ่งเป็นคำว่า
อ่า
ฮ
Thailand นะครับแล้วก็อ่ะพูดไม่ได้แต่เราสื่อสัญญาณด้วยอย่างอื่นได้
ครับ คือ ช็อตเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นช็อตที่ทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าทีมนี้ไม่ได้ยินเสียง
ค่ะ
ครับ
ใช่
ไม่ได้ยินเสียงปรบมือ แต่
ถูก
ใช่
สัมผัสรอยยิ้มและกำลังใจจากคนทั้งสนามได้
ใช่ ใช่ครับแม้กระทั่งแม้กระทั่งเวลาเชียร์ครับก่อนก่อน
ใช่
ค่ะ
ที่จะทำการแสดงเนี่ยเอ่อพิธีกรก็จะบอกว่าเวลาเชียร์เนี่ย
มันจะมีวิธีวิธีเชียร์
รู้สึกว่าอยากให้กำลังใจเขาก็คือ
อืม
เราก็รัวมืออย่างนี้
ยกมือ
อ๋
ใช
ครับอ่า
อ๋อไม่ใช่เป็นการ
่
อ
ปรบมือ แต่จะเป็นการรัว ๆแบบนี้
ไม่ใช่เป็นงี้เขาเขา
ให้เขาเห็น ให้เขา
อ๋อ
ใช่เขาก็จะรู้ว่าเราเชียร์เขา
เห็น
เราเชียร์เขาอยู่
อยู่
อ๋อ
อ๋อขอขอบคุณมากเลยฮะเดี๋ยวคราวหน้าไปเจอน้องปุ๊บผม
ใช่ครับ ครับ ใช่
อย่างงี้เลยค่ะ
ถูกถูก
เชียร์เลยนะครับอ่ะไปต่อฮะ
ครับ ก็ฮะแล้วก็อย่างเมื่อกี้
รวมความเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ท่า
ใช่ เอ่อก็หลายท่าครับเยอะมัน
ค่ะ
แต่เขาจะมีเวลาให้ในการแข่งขัน
ใช่เขาก็จะมีเวลาให้ในการแข่งขันคือสองนาทีครึ่ง
อ่าฮะ
ใช่ครับเราจะทำยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับศักยภาพของของเขากับของจำนวนทีมของคนในทีมที่แข่งฮะก็คือจะวาง
อืม ค่ะ
choreograph ยังไงก็สุดแล้วแต่คนสอนครับ
อื
อยู่ให้อยู่ในจำนวนสองนาทีครึ่งเท่านั้น
ม โอเคครับ
ในโลกนี้ครับหนูหนึ่งมีทีมเชียร์ลีดดิ้งคนหูหนวกหรือเปล่า
ค่ะ
เอ่อเท่าที่สืบค้นมีอยู่ที่ประเทศอเมริกาครับ
ครับ
แต่ของเราพิเศษกว่าเขาตรงที่ว่าที่ประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นการเต้นเฉยๆแล้วก็ต่อตัวแบบเตี้ยๆของประเทศไทยนี่คือต่อตัวในระดับสองชั้นครึ่ง
ค่ะ เห็นทุกท่าที่คุณหนูหนึ่งสอนเนี่ยเยอะมากเลย
ก็คือ
แล้วก็ทุกท่าบอกเลยว่ายากมาก
ครับ
โอเค
มีท่าไหนไหมคะสำหรับผู้สอนที่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรค หรือว่าต้องใช้เวลานานมากที่สุดในการสอนน้อง
เออ
ๆ เหล่านี้
ก็จะเป็นพวกท่าการทรงตัวครับแล้วมีการทรงตัวที่มีความอ่อนตัวบวกเข้าไปด้วยก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับเขา
สอนยังไงฮะ จากคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน
ก็มันไม่มีหลักสูตรของการสอนเชียร์ลีดดิ้งหูหนวกครับเราก็เลยต้องทำไปคิดไปแต่ก็จะบอกเขาอยู่ตลอดเวลาว่าคนปกติทำได้เราก็ต้องทำได้ฮะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเขาพยายามแล้วมันไม่ได้ด้วยจำนวนเวลาที่เรามีจำกัดอย่าง
โอเค
ค่ะ
เช่นบางคนมีความอ่อนตัวเยอะๆเนี่ยก็ต้องฝึกซ้อมมาเป็นเวลานานแต่พอเป็นเวลาสั้นเนี่ยเวลาจำกัดแล้วความอ่อนตัวก็จะน้อยแล้วก็ต้องเปลี่ยนท่าปรับให้ได้เหมาะกับเขามากที่สุดครับ
ไม่มีหลักสูตรเหรอฮะ
ณตอนนี้ยังไม่เห็นมีหลักสูตร
แล้วถ้าครูหนูหนึ่งทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาจะเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โดยใช้ ใช้
น้องๆโรงเรียนโสตเป็นทีมโมเดล
story นี้ในการที่จะสร้างหลักสูตรนี้
ใช่
ใช่
จะกลายเป็นหลักสูตรการ การทำเชียร์ลีดดิ้ง ครั้งแรกแห่งแรกในโลกที่เป็นหลักสูตรสำหรับคนหูหนวก
ใช่ ใช่ครับ
และเห็นค่ะ
โอ้โห ทำขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยนำมาออกสถานีเรา
ใช่ ตอนนี้ที่ที่มีก็จะเป็นเราเราก็จะอิงจากหลักสูตรของคนปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าก็มีเคยมีความคิดเหมือนกันว่าก็ยังไม่แสดงคำนึงถึงว่าหลักสูตรนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
แต่มีความคิดว่าเราจะทำยังไงให้ เชียร์ลีดดิ้งหูหนวกเนี่ยไม่ได้มีแค่โสตศึกษานนทบุรี
โอเคงั้นมาถึงช่วงท้ายของการสัมภาษณ์นะครับก็เป็นช่วงที่ต้องถามแทนใจคนดูตั้งคำถามไว้ยัง
ค่ะ
ตั้งคำถามไว้นะครับพี่จะเริ่มก่อนนะฮะ
ครับ
เชิญ
นะครับ
ในช่วงการถามแทนใจคนดูเนี่ยเป็นความตั้งใจคืออย่างนี้ครับหลายๆหลายๆครั้งที่เราเราดูทีวีนะฮะเราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากถามคำถามที่
เลยค่ะพี่เก่ง ค่ะ
ยากยากยาก
ค่ะ
เป็นคำถามที่บางครั้งอาจจะทำให้คนตอบอึดอัดนิดหน่อย นะครับแต่เราก็ไม่รู้จะถามที่ไหนยกตัวอย่างเช่น ครูหนูหนึ่งไปสอนที่โรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้เงินไหมฮะ
ฟรีฮะ
แล้วทางมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยได้อะไรบ้างจากการทำครั้งนี้
อืมได้อะไรได้มุมมอง vision ที่เปลี่ยนไป
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญทำให้ คนพิการเนี่ยรู้ว่าเขาทำอะไรได้มากกว่าที่เราเห็นว่าขายซีดีขายพวงมาลัย
ครับ แล้วถ้าหากว่าโรงเรียนที่มีน้องๆพิการทางการได้ยินต้องการจ้างครูหนูหนึ่งไปสอนคิดเงินเท่าไหร่อย่างไรรับไหม
อืม เอ่อก็ ก็คงไม่รับครับเพราะว่าปัจจุบันเราสอนเขามาห้าหกปีเราก็ไม่ไม่ได้เอาเงินฮะ
มีคำแนะนำไหมเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าอยากให้ลูกของตัวเองได้ก้าวเข้ามาสู่การเรียนรู้แบบนี้บ้าง
ค่ะ
อืมสำหรับคนพิการใช่ไหมครับอ่ะ
แน่นอนครับ
ก็อันดับแรกเนี่ยพ่อแม่เป็นจุดแรกที่จะทำให้ลูกรู้สึกว่าเขาภูมิใจในในความเป็นตัวเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
อย่าอายที่ลูกเราเกิดมาพิการแล้วก็เอาลูกอยู่แต่ที่บ้านเพราะนี่คือปัญหาส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆหลายคนไม่มีการ
อืม
พัฒนาตัวเองอะก็คือกลายเป็นว่าเฮ้ยฉันพิการทำแค่นี้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องเป็นประตูด่านแรกที่สร้างความเชื่อมั่นให้เขาเขาว่าเขาทำได้
ครับ
ใกล้เคียงหรือทำได้มากกว่าด้วยซ้ำกับคนปกติขอให้เขาได้ลอง
อ่ะ
ค่ะ
ฮะ
เชิญครับคุณโจคุณน้องโอปอตั้งคำถามดู
เชิญคุณโจก่อนไหมคะ
ครับอ่าเดี๋ยวผมจริงอยากรู้เหมือนกันว่าเพราะว่าจริงๆแล้วน้องหนูหนึ่งไปสอนคนหูหนวกนะครับแล้วเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอยากถามหนูหนึ่งว่าสิ่งที่หนูหนึ่งอ่ะให้กับคนหูหนวกเนี่ยเป็นอะไร
อันดับแรกก็เป็นในเรื่องของโอกาส
ครับ
นะฮะแล้วก็เอ่อกระบวนการคิดที่เขาคิดแต่อยู่ในกรอบ แล้วก็มองว่าเขาก็เป็นหนึ่งคนที่เอ่อเป็นคนพิการในสังคมคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาก็มีความเอาแต่ใจนะฮะก็เหมือนเด็กทั่วไป
โอเค
ค่ะ
ใช่เราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่ามันคืออะไร แม้กระทั่งอย่างเมื่อกี้ที่ทางพี่ถามว่าอ่ะถ้าอย่างเงี้ยทำได้เงินไหม
ครับ
อย่างบางทีน้องๆไปสอนเอ่อน้องๆไปโชว์เนี่ย
โอเค
ก็คือได้รับเงินสนับสนุนมาแต่บางครั้งก็ได้รับจำนวนน้อย
อ่ะ
เราก็บอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนพิการ แต่ในเมื่อเราเอาเอาฝีมือไปโชว์ให้เขา สิ่งที่เราได้ตอบแทนมามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเงินเยอะแต่มันจะต้องสมเหตุสมผล
ฝั่งนี้ก็ โอเคมีคำถามไหม
อืม
อืม
มีค่ะ ขอถามความรู้สึกของคุณหนูหนึ่งเลย เพราะเมื่อกี้คุณหนูหนึ่งบอกว่าการสอนเด็กพิเศษนั้นไม่มีสูตรตายตัว ไม่เหมือนกับสอนบุคคลทั่วไปที่มี
ใช่
สูตรตายตัวเป๊ะๆเลยว่าจะสอนท่วงท่าอะไรจากหนึ่งไปถึงสิบ แต่ทีเนี้ยพอหนึ่งแล้วหลักสูตรตายตัวไม่มี สอง เราต้องมีการปรับตัวตัวเองมากที่สุด สาม ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของรายได้เราไม่มี ถามจริงค่ะระยะเวลาในการสอนสองสัปดาห์ เวลามันน้อยนิดมากเลย ท้อบ้างไหมคะ
อืมไม่ท้อครับ เพราะว่าถ้าเราท้อเด็กทั้งหมดก็จะท้อตามเราไปด้วย
โอเค ขอคำถามยากกว่านี้อีก
ค่ะ
และเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเวลาน้องๆไปแสดงเนี่ยเขาก็ให้บ้าง
ใช่ครับ
ให้เท่าไหร่
ก็บางทีไปขนขโยงกันไป ยี่สิบ คนฮะ ได้มา สามพัน บาทเงี้ย
อ่ะ งั้นบอกเลยครับ ถ้าหากว่างานใดก็ตามที่เป็นธีมหรือคอนเซปต์ที่ต้องการแรงบันดาลใจ ต้องการให้เห็นภาพการแสดงที่ยิ่งใหญ่
อืม
ค่ะ
ต้องการให้เห็นความรักความสามัคคี
อืม
การเอาชนะต่ออุปสรรคและสามารถทำสิ่งที่ยากเกินความสามารถแต่ทำได้เมื่อตั้งใจและมุ่งมั่น ภาพนั้นจะ presentation ในรูปแบบของเชียร์ลีดเดอร์ที่ไม่ได้ยิน พิการทางการได้ยินครับ ทีมเชียร์ลีดเดอร์นี่มีเครดิตเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ที่
เคยโชว์ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกมาแล้ว
นี่คือเครดิตที่เขาขาย
ใช่แล้ว
ถ้าคุณต้องการนะครับในภาพนี้โชว์ฮะ โชว์ภาพให้ดูนะครับ ราคาสมเหตุสมผลที่คุณหนูหนึ่งคิดว่าเหมาะสมและอยากให้ได้คือเท่าไหร่
เอ่อจริงๆแล้วฮะอยากให้เขาอยากให้ผู้คนเนี่ยตีมูลค่า แล้วที่จะให้เขาเหมือนเป็นเป็นทุนการศึกษาเงี้ย
ประมาณบอก
เทียบ
อืม
เลยฮะ
เข้าคนปกติฮะ
บอกเลยฮะ คือผมเรียนตรงๆ บางคนบางท่านเนี่ยไม่ทราบจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วก็บางคนบางท่านเมื่อไม่ทราบแล้วก็จะไม่ได้ตั้งงบ เพราะงานแบบนี้ต้องตั้งงบ
ใช่ หรือบางทีให้คิดงบเองก่อนก็อาจจะคิดไม่ออกก็ได้
แล้ว อ่ะ ใช่ เพราะว่าเราบอกแล้วนี่ว่าเขาเนี่ยเหมือนคนปกติ
ค่ะ ค่ะ
ขอราคาขึ้นมาพูดออกมา มันคือการประมาณการแล้วคิดว่าน่าที่จะเหมาะสม
อืม
ของทุกอย่างในโลกไม่ตั้งราคาซื้อไม่ถูกนะ
ใช่
ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าถ้าในสายตามุมมองเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือในการไปหนึ่งทีมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะเป็นหลักหมื่น
เท่าไหร่ฮะ
นะฮะก็
สมมุติในกรุงเทพเท่าไหร่
อ่ะถ้าสมมุติเหมือนคนปกติทั่วไปเข้าไป full team เนี่ยครับ
อ่า ในกรุงเทพ
ค่ะ
ก็ก็คือก็สองหมื่นสองหมื่นห้าอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเริ่มต้นที่ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพันในกรุงเทพต่างจังหวัดก็ว่ากัน
ใช่ครับ ครับใช่ครับแล้ว
ค่ะ
ตั้ง
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะ support อะไรบางทีเขาบอกว่าโอเค
จัดรถมาให้
เขาให้ได้ไม่ถึงนะ แต่เขาจัดรถมาให้
อ
มีที่พักให้
อ่า
ืม
เนี่ยคุณคุณครูหนูหนึ่งเนี่ยนะครับก็ยังคงมีความรู้สึกว่ายังคิดว่าไม่กล้าที่จะเรียกราคาผมอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นคนปกติแข่งระดับเครดิตแบบนี้เนี่ยมี standard price เรียบร้อยเพราะฉะนั้นครับในฐานะเป็นโค้ชส่งให้ถึงเส้นชัยนิดนึงฮะตอนนี้เขาได้เครดิตแล้วส่งถึงเส้นชัยเลยฮะให้เขามีงานแสดงตลอดเพราะถ้าเขาไม่มีงานเขาจะกลับมาสู่การเป็นเด็กเยาวชนคนปกติ
อ่า
วิชาความรู้ที่เริ่มเรียนมาก็ไม่ได้ใช้พอไม่ได้ใช้ปุ๊บฝีไม้ลายมือก็ไม่ได้รับการ
ก็จะใช้
ใช่ครับ
พัฒนา ราคาที่เหมาะสมถ้าในกรุงเทพควรอยู่ที่
ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ครับ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดบวกค่าอะไรบ้าง
ก็อาจจะต้องมีในเรื่องของค่าที่พักแล้วก็การเดิน
ที่พัก
ที่พัก
ทาง
จำนวนเดินทางไปทีกี่คนครับ
ก็เอ่อ full team อยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด คนครับ
สิบหกถึงสิบแปดท่านนะฮะ
สิบหกถึงสิบแปด full team ค่ะ
อ่ามีห้องพักกี่ห้องฮะ
ครับ ก็ก็แล้วแต่จับคู่กันนะครับใช่แล้วก็จะมี
อ่าสิบห้องรวมโค้ช
มีเอ่ออาจารย์ผู้ควบคุมทีมไปด้วยอย่างเงี้ยฮะก็ประมาณ
กี่ท่านฮะ
สอง ท่านครับ
สองท่านสรุปก็คือ full team นะฮะ
ประมาณยี่สิบ คนครับ
ยี่สิบท่านก็ประมาณ
ยี่สิบคน ก็เป็นสิบ
สิบ
สิบ
ห้อง
ห้อง
ใช่
ห้อง
สิบห้อง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะเดินทางด้วยรถเดินทางด้วยเครื่องบิน
อ่าครับ
สุดแล้วแต่ท่านจะพิจารณาความเหมาะ
ใช่
ค่ะ
สมและกำลังของท่าน
ใช่ครับ
เดินทางด้วยรถก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็บวกค่าน้ำมันไปพูดคุยกันเอาแล้วกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่พอได้ยินแบบนี้เชื่อไหมว่าคนที่ต้องการสนับสนุนจริงๆเนี่ยเขาจะนึกออกเลยว่าเขาจะช่วยยังไงมีหลากหลายโชว์หลากหลายการแสดงราคาแพงกว่านี้เยอะแยะครับ
ใช่
เขายังติดต่อจ้างกันนะครับโชว์นี้นี่ได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ความสวยงาม
ค่ะ
inspiration และความประทับใจของคนดูนะครับ
ถูกค่ะ
สุดท้ายฮะ คุณ เล่าให้เราฟังนิดนึงว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องๆพูดกับคุณว่าอย่างไรหลังจากคุณมอบประสบการณ์อันล้ำค่าให้กับเยาวชน
อืม
เหล่านี้
อ๋อครับ ก็เอ่อครั้งแรกที่เราทำการเปิดตัว เชียร์ลีดดิ้งหูหนวก ผู้ปกครองไปยืนอยู่ข้างสนาม
ค่ะ
แล้วก็ร้องไห้ตลอด การแสดง ร้องไห้แล้วก็เดินกลับมาบอกเราว่า
ร้องไห้
คือถ้าไม่มีเราเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าลูกเขาจะเป็นยังไง จะมีโอกาสทุกคนได้รู้จักไหม แล้วก็จนถึงขนาดเราไปโชว์ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ผู้ปกครองหลายคนก็บอกว่า โอเค ยินดีอนุญาตให้ญาติให้ให้ลูกไป เพราะทั้งชีวิตเขา เขาไม่มีโอกาสพาลูกไปเมืองนอกแน่ๆ อันนี้คือสิ่งที่เรามอบให้กับเขา
การเดินทางทั้งหมด ตัวเขาแล้วก็ลูกๆเขาเนี่ย ตัวเขาตัวลูกๆเขาไป
ใช่ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ไม่ครับ ก็มีทาง
สมาคมเชียร์ลีดดิ้งแห่งประเทศไทยเ
อ๋
เป็นคน
ป็นผู้
อ
support
หาสปอนเซอร์ support ทีนึง
ใช่ครับ
โอเคงั้นสุดท้ายครับของช่วงนี้
ค่ะ
อีกนิดนึงฮะแล้วเด็กๆล่ะฮะเขาบอกอะไรกับครูหนูหนึ่งบ้าง
ก็ เขาก็บอกว่าเขาก็ดีใจฮะแล้วก็
ค่ะ
บางครั้งเราก็เหมือนเหมือนแบบว่าเราเป็นครอบครัวเดียวเขาเ
โอเค
อืม
พราะว่าแม้กระทั่งกินข้าวเราก็ต้องนั่งกินกับเขาด้วยฮะ
ค่ะ
โอเคครับช่วงเวลาท้ายเบรกนะครับ
ใช่
ให้ขอบคุณผู้ที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จทุกภาคส่วนเลยฮะ เชิญฮะ
ได้ครับก็อันดับแรกนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการนะครับดรอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็อันดับต่อไปก็ต้องเป็นเนี่ยครับในส่วนของฝ่ายของพี่โจด้วยครับ
ค่ะ
ครับผอ
ชมรมเชียร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนอื่นๆนะครับจนณวันนี้สิ่งที่เราจะต้องขอบคุณเพิ่มอีกคนหนึ่งก็คือดรอภิรมนอุไรรัตน์
เออ
ครับ
ค่ะ
เพราะเขาเปิดโอกาสให้เราได้เอาทัศนคติดีๆเนี่ยไปสร้างเอาแรงบันดาลใจจากคนพิการให้กับคนปกติและณวันนี้คนปกติก็มีโอกาสได้ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเรื่องนี้นะครับออกอากาศทางสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับข่าวความดี และคงออกอากาศรีลัน
ครับ
ค่ะ
คงทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นพลังที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งความสุข แล้วก็เป็นพลังแห่งความดี ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณค
ะ
ับ
รับ
นะครับขอบพระคุณคุณอัศดายุทธคุณวิเศษพงศ์นะครับ ปัจจุบันท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการอยู่ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณประพังกรพิชยธนากรด้วยค่ะผู้จัดการศูนย์พัฒนาเชียร์ลีดดิ้งนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยค่ะ
ที่ ครับ ที่ทำหน้าที่แนะนำเรื่องนี้มาขอบพระคุณ
ครับผม
ใช่ค่ะ
มากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ
แต่คุณคุณโจกับคุณโอปอยังคงทำหน้าที่ต่อในช่วงหน้ากับข่าวความดีในฐานะเป็นพิธีกรหน้าใหม่ตั้งใจดีครับ
ค่ะ
พักสักครู่ฮะ